สถานีปลาแดกจ้า ทุกคนคนเยอะมากในร้านตอนนี้นะคะ ช่วงไปจ้าน้ำปลาร้านี่ปลาแดกปลาแดกของชื่อร้านนะคะ มีกุ้งมีปลาร้าน้ำปลาร้าอย่างนี้เลยปรุงกับน้ำดำมึกค่ะ อืมปลาร้าคือนัวมากหอมมากดูดปูดูดปู สดเลยเนื้อเยอะมากทุกคนจุ่มเขาเนี่ยตรงจุ่ม ยำหอยนางรมก่อน อืมหอยหวานมากให้ดูเส้นมันมันโอ้ตายแล้วตายแล้ว เด้งดึงมากถึงพริกถึงเครื่อง
รีรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้หนูหรี่นะคะ อยู่กับบรรยากาศฝนตกเงาๆนะคะ ไม่เหงาหรอกวันนี้หนูหรี่นัดอีแป๊กแล้วก็พายายมาด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราทุกคนวันนี้ค่ะ เรามาตามรอยร้านส้มตำร้านยำที่เขาบอกว่าเด็ดมากในตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะหลายคนน่าจะเคยมาจะบอกว่าฝนตกหนักมากแล้วก็ตลาดคือใหญ่มากถ้าเกิดว่าใครเคยมาแบบตลาดนัดเลียบด่วนเนาะนัดนี้เลยทุกคนหลังหนูหรี่ตรงนี้นะคะนี่คนเยอะมากเห็นไหมสถานีปลาแดกจ้า ทุกคนคนเยอะมากในร้านตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอคิวร้านโต๊ะด้วยนะคะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ก็มีหลายคนคอมเมนต์เยอะมาเยอะมาไว้หนูเรียมาถ่ายคลิปรีวิวนะคะ แต่ว่าวันนี้มากับแบบฝนตกหนักมาแล้วก็คนก็คือแบบด้วยความฝนตกคนก็เลยไม่เดินตลาดก็เลยแบบเข้าไปนั่งในร้านแล้วก็ไปกินส้มตำกันเต็มเลยทุกคนนะร้านนี้เนี่ยปลาแดกคือสมชื่อก่อนอื่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่นะคะใครที่แบบว่าเป็นสายเปย์นะคะ ก็สามารถนะคะกดส่งดาวให้หนูหรี่ด้วยนะคะใน Facebook นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านสถานีปลาแดกค่ะแล้วก็ตอนนี้แม่เท้านะคะเข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็อีแป๊กกำลังมานัดอีแป๊กมากินส้มตำกันจ้าไปจ้า ให้เห็นหน้าหน่อยใกล้ๆ เฮ้ <laughs> นี่จ้าบรรยากาศการแบบว่าตำแบบมั่วมั่วแบบในร้านนะคะวุ่นวายจริงอะไรจริงแล้วลูกค้าเยอะจริงบรรยากาศพริกมันอุ้ยทำกันวุ่นวายจริงในครัวมีประมาณเก้าแสนล้านคนนะคะแล้วลูกค้าเขาเยอะจริงๆทุกคนแล้วก็แบบอืมต้องเด็ดแล้วแหละตำกันขนาดนี้ลูกค้าเยอะขนาดนี้พ่อครัวนะคะอืมฝีมือตำกันโอ้ยให้ดูลีลาพ่อค้าก่อน ช่วงไปจ้าน้ำปลาร้านี่ปลาแดก ปลาแดกของชื่อร้านนะคะ นี่ คนเยอะจริงทุกคนร้านก็แบบปังจริงขอบคุณทุกคนที่แบบว่าแนะนำมานะคะ นี่นี่ คือความวุ่นวายวุ่นวายจริงสุดปังที่นี่ขายเด็กด้วยนะคะขายเด็กด้วย พี่ขอเมนูหน่อยได้ไหมอันนี้เจ้าของร้านไหมเนี่ย ว้ายขายดีผมยุ่งมากแนะนำก่อนร้านเมนูนี้อะไรเด็ดสุดต้องสั่ง
ยำยำปูม้า
ยำ
ยำหอยนางรมปลาเผาก็อร่อยนะ น้ำจิ้มคือเลิศ
ได้เลยเดี๋ยวพี่สั่งเอาเมนูเด็ดๆเลยสั่งจัดมาเลยจ้าทุกคนยำปูมาหนึ่งร้อยยี่สิบยำแซลมอนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปลาหมึกหนึ่งร้อยกุ้งสดหนึ่งร้อยหอยแครงหนึ่งร้อยบาทราคาคือแบบน่ารักมากแล้วก็ร้านคือแบบโต๊ะเยอะแต่ว่าคนเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาวันอาทิตย์เหมือนหนูรีนะรีบมาเพราะว่าคนเยอะจริงเดี๋ยวเรามาลองชิมกันจ้าเดี๋ยวให้ยายเข้าห้องน้ำแล้วก็อีแป๊กกำลังจะมาแล้ว มาค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเต็มโต๊ะแล้วแล้วก็แขกรับเชิญเราก็มาพร้อมแล้วนะคะก็คือคุณป๊อกแป๊กบุญยลักษณ์แล้วก็คุณอารีนะคะ <laughs> วันนี้เป็นสาวสองหมวก
โอ้ยหมวกทำไมมีหมวกหมด
มีหมวกกันหมดเลยเธออยากมีไหมอะเธออยากมีไหมฉันจะให้หมวกเธอเพราะว่าเกิดการฝนตกเราก็ต้องมีหมวกอุ้ยเป็นหมวกสองข้างเลยอะมาแล้วทุกคนตอนนี้นะคะเมนูของสถานีอุ้ยอุ้ยเธอไฟ <laughs> ไฟลุกน่ากลัวมากตอนนี้นะคะสถานีปลาแดกนะคะก็เมนูที่แบบว่าเขาบอกว่าแนะนำแล้วก็แนะนำให้หนูรีลองกินนะคะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนี่เราเริ่มใส่ช้อนกลางนะคะเพราะว่ากินหลายคนเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความที่ทุกคนบอกว่าเออพี่หนูรีคะใส่ช้อนกลางหน่อยค่ะใส่ให้แล้วนะจ๊ะเริ่มจากได้ก่อนดีทุกคนอันนี้เป็นตำมีกุ้งมีปลาร้าน้ำปลาร้าอย่างนี้เลยกุ้งกับน้ำดำมึกค่ะ อืม อืมเปรี้ยวเผ็ดเค็มนัวนัวเนาะนัวมากเลยอ่ะ ปลาร้าคือนัวมากหอมมากอุ้ยอร่อยจริงอ่ะ อืมเร่งๆนะเพชรแบบนี้สะใจมากเลยดูดปูดูดปู
หยุดไม่ได้แล้
สด
ว
สดเลยเนื้อเยอะมากทุกคนตำดีมากเลยอ่ะหยุดไม่ได้ อืมมาดูอันนี้ก็อันนี้เป็นน้ำยำอันนั้นเป็นน้ำตำน้ำยำก็จะเยอะกว่านี่แล้วก็จะใส่แบบสายบัวไหลบัวมาด้วยเดี๋ยวชิมก่อนชิมน้ำยำก่อน อืมเหมือนมันมี
อืม
กลิ่นน้ำตาลอะไรสักอย่างไหมมันเหมือนใส่น้ำ
มะขามเปียกไม่ใช่
เออเหมือนสักอย่างอ่ะ
แต่มันไม่เหมือนตำอ่ะแต่มันเป็น
แต่ไม่เหมือนตามรสชาติคือรู้เลยเดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านมันใส่อะไรมาสักอย่างหนึ่งที่มันต่างกันอ่ะแต่โดยส่วนตัวชอบน้ำตำมากกว่า
มันมันมันเปรี้ยวอ่ะแต่มันเปรี้ยวแปลกอ่ะมันเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยว
อืมเดี๋ยวค่อยถามเจ้าของร้านว่าใส่น้ำอะไรแต่ว่าเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่แบบว่ามีความเปรี้ยวที่ไม่ใช่เปรี้ยวมะนาวอ่ะปูคือแบบ ตัดมาแบบนี้ทุกคนมันกัดง่าย อืมจุ่มเขาเนี่ยตรงจุ่ม อืมยำหอยนางรมก่อน อืม
มาเน้น
หอยหวานมากเปรี้ยวแล้วก็มีความเผ็ดหวานร้อยอ่ะหนึ่งคำโดบโดบโดบ จี๊ดจ๊าดนะ
อ้อมเต้าคั่ว
หอมข้าวคั่วเห็นไหมเขาใส่ไม้เหรอ
ใส่ข้าวคั่วด้วยเหรอไม่
ไม่ใช่
ไม่
น้ำพริกเผา
มาหอมเจียวหอมเจียว
หอมเจียวหอมข้าวคั่ววะข้าวคั่วอยู่ตรงนี้มาคอหมูทุกคนนุ หืม ให้ดูเส้นมันมันโอ้ตายแล้วตายแล้วจุ่มลงไปแบบนี้เลย เด้งดึงมากลาบเป็ดน่ากินมากทุกคนมาดู มา อืม แซ่บมากใครมาร้านนี้นะต้องสั่งลาบเป็ดเป็นเป็ดสับที่แบบว่าเล็กๆเล็กๆอ่ะทุกคนถึงพริกถึงเครื่องเสิร์ฟกินดูอร่อย
มันเป็นแบบลาบแห้งๆเนาะลาบคั่ว
ใช่เป็นลาบแห้งๆลาบคั่วได้แรงค่ะทุกคนร่อยๆเวอร์จริง เขาจะเร็วแต่คนเยอะคนเยอะมาก ว้าว ตัวใหญ่มาก จะข้าวปลาฉันหลาไหมนี่
โอ้โห
ใส่ไปเลยสดน้ำจิ้มทุกคน อืมทุกคนดูดิ เป็นคอหมูแบบ <coughs> เขาไม่ได้ย่างแบบให้มันเกรียมมากเนาะ
เด้งเด้ง
ไอ้มันเด้งเด้งฉ่ำๆ อืม ก็ราดน้ำยำไปเลยครับอืมน้ำตำ อืมแล้วฉันก็ยังสงสัยว่าไอ้นี้คืออะไรเดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านเลยให้ชิมนิดนึง มันมันเปรี้ยวหน่อยไหมเลย ส้มข้ามเนี่ยไหมยาย confirm ว่าน้ำมะขามเดียว
ใช่อ่ะ ใช่มันเป็นมาแบบมันเปรี้ยวแบบมะขามเปียก
เนาะ เปรี้ยวแบบน้ำมะขามเปียกแต่ก็ร้อย เมื่อกี้ก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นในน้ำยำนี่ก็ใส่น้ำมะขามเปียกผสมกับน้ำตาลเคี่ยวซึ่งเป็นสูตรน้ำยำของเขาซึ่งรสชาติก็จะแบบแปลกจากที่อื่นไปหน่อยแต่น้ำตำปลาร้าเนี่ยชอบมากชอบไม่ชอบไม่ดูทุกคน อีกเรียงแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะแบบว่าเผ็ดเค็มส่วนน้ำจิ้มหวานก็คือแบบหวานหวานเผ็ดนิดนึงโอ้ตำแตงอร่อยมากเป็นเมนูที่แบบธรรมดาแต่แบบทำอร่อยมากมันถึงเครื่องอ่ะเป็นไงบ้างร้านนี้รู้สึกว่าเป็นยังไง
ตำแตงอร่อยอ่ะ เออ
ร้อยแต่แพท <laughs> เข้มข้นในว่าก็ทำเข้มข้นสับบุรีนะร้านนี้นะบอกเลยว่าร้อยแต่ว่าแพท <laughs> กินส้มตำก็ต้องเผ็ดแบบนี้แหละถึงจะแซ่บถึงจะร่อยทุกคนคะบอกเลยว่าสุดยอดร้านนี้ก็คือว่าเข้าใจเลยทำไมคนเยอะแล้วก็คนแน่นจริงๆสถานีปลาแดกตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะที่หรีชอบที่สุดก็คือส้มตำทุกส้มตำเลยนะทั้งตำไทยตำปลาร้าส้มตำปลาร้าคืออร่อยมากและตำไทยก็คืออร่อยมากนะคะแล้วก็ยำหอยนางรมคือว่าที่สุดชอบมะ
ตำแตงอ่ะ ดีกว่าที่คิดเยอะอะ
เกิน ใช่เกินที่คาดใช่ไหมแล้วก็
ตอนแรกไม่ไม่ไม่ตักเลยอ่ะ ไม่อยู่ในสายตา
เออเออลาบเป็ดอ่ะรสชาติเข้มข้นจัดจานถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งหนูด้วยเดี๋ยวหนูรีจะใส่ข้อมูลร้านติดต่อต่างๆให้นะคะใครที่อยากมากินตามนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามาวันธรรมดาเนี่ยคนไม่น่าเยอะเท่าวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นน่ะรีบมานะคะหรือว่าแบบรอดูโต๊ะดีๆเพราะเขาไม่มีการจองโต๊ะนะคะมาถึงก็น่าจะต้องต่อคิวก่อนแต่ถ้าช่วงหกโมงถึงหนึ่งทุ่มคนเยอะจริงหาง่ายมากร้านใหญ่มากนะคะก็มาลองกันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หนูรีกับทุกคนนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะกินต่อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้ารีรีนูรีรีนูรีรีนูทำลืออย่าลืมทำอะไรได้
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอ อแล้วก็อย่าลืมส่งอะไรส่งดาว
ต้องหาเลยนะคะ
<laughs> ไปเยี่ยวต่อไปมึงอ่ะ <laughs> ให้เป๊กไปเยี่ยวก่อน
รีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์